สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ช่องไม้นะครับช่องแตกแยกมาจากมองนีอีสานครับขอฝาก ให้พ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามซอยนี้ด้วยครับเป็นช่องงัวควายโดยตรงนะพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่ไปไกลหรอกครับเป็นคลิปแรกแห้งมานเลยพี่น้องสิพามาเบิ่ง ควายพ่อพันธุ์งามระดับประเทศของอาเซียแล้วครับ อาเซียเราก็อยู่บ้านเดียวกันล่ะพี่น้องโควิดหลายบ่กล้าไปใส่ครับนี่ มาไทยควายงามบ้านเพชรไปพี่น้องเบิ่งครับเป็นคลิปแรกๆของช่องใหม่เด้อพี่น้องเด้อ อ้าวเสียสวัสดีคร
ครับสวัสัดีครับผม
บ เสียแนะนำซื้อจากน้อยนะครับ
ผมนายชยาเชื้อเงินครับ เป็นเจ้าของเจ้าตะวันฉายนะครับ
ตะวันฉายอันที่ตั้งมีฟาร์มบ่ครับซื้อฟาร์มว่างใดเสีย
ฟาร์มบ้านไร่เพชรภูเขียวนะครับถ้าเกิดใครจะมาชมก็ตั้งGPS มาที่ฟาร์มบ้านไร่เพชรภูเขียวเลยนะครับ
ครับ
แล้วก็ เบอร์โทรผมก็คือ 0816397887 นะครับ
ครับเป็นเจ้าของ
ครับ เป็นเจ้าของ
พันธุ์ควายดังเจ้าตะวันฉายเป็นบ่ครับเนี่ย
เจ้าตะวันฉายนะครับ ครับ
อ๋อพี่น้องเบิ่งครับเบิ่งความใหญ่ตัว ตะวันฉายว่าสิ
ครับตะวันฉายก็เป็นลูกแม่ไม้ทองนะครับของเสี่ยเบิร์ตสอมีสุวรรณ
ครับ ครับ
แม่ไม้ทองก็สูงใหญ่เป็นควายที่ใหญ่มากเท่าที่ผมเคยเห็นมาก็น่าจะใหญ่ใหญ่สุดเท่าที่ผมเห็นมานะ
ครับ ครับ
แล้วตะวันฉายก็เป็นลูกพ่อบิ๊กอุทัย
ครับ
บิ๊กอุทัยของ ตอนนี้น่าจะเป็นของท่านสสธาดาชัยเศรษฐ์นะ
โอ
ครับ
้ แล้วตอนนี้อายุจากขวบจากปีแล้ว
อันนี้2 ปี 10 เดือนครับยังเป็นฟันน้ำนมอยู่ครับดูฟันน้ำนม
2 ปี เนี่ย 2 ปี 10 เดือนพี่น้องเบิ่งความร้อนเราออกการบ่พี่น้อง
อันนี้ยังเป็นฟันน้ำนมยังเป็นไฟรุ่นเล็กอยู่นะครับ
ผมถอยจนบ่มี ควายรุ่นเล็ก แต่ว่าโตบางใหญ่แล้วบ่ครับ
อันนี้ก็
พี่น้องผม
เนี่ยครับยังเป็นไฟรุ่นเล็กอยู่
โอ้รุ่นเล็กเบิ่งเทียบกับเจ้าของเราเด้อพี่น้องอันนี้ถ่ายจากกล้องโทรศัพท์เด้อพี่น้องบ่ได้ปรุงแต่งครับ
ครับ
แต่ว่าภาพออกมาอาจสิน้อยกว่าความจริงแต่เบิ่งเทียบจากคนเอาเด้อพี่น้อง
ครับอันนี้ก็ดูเทียบ กับคนเอาครับ
ครับ
อันนี้
รู้สึกว่าถ่ายมามันจะเป็นเลี้ยวๆจังไดบ่พี่น้อง
กระดานเขาก็ มีน้องโกโก้เมืองน้ำดำนะครับเขาวัดไว้8 นิ้วกับ2 เซน
โอ้เขาเนี่ยนะ
ครับความฟ้างของเขา
ความกว้างของเขา
ผมก็ไม่ได้วัดนานแล้วครับมีน้องเขามาวัดเอง
ครับ
ครับ
แล้วตอนนี้เนี่ยครับแข้งขาเป็นในน้ำหนักเท่าไหร่เสียเดี๋ยวนี้
ตอนนี้ก็ประมาณตันกว่าครับประมาณ
โอ้
ไม่น่าจะต่ำกว่าตันหนึ่งนะ
ปาด
ครับ
ดูพี่น้อง
แข้งขาก็ใหญ่มากครับบางทีถ่ายมาตะวันฉายถ่ายรูปไม่ค่อยขึ้น
ครับ ครับ
ส่วนมาก
เจ้าว่ามันเป็น
ถ้าอยากเห็นก็มาดูตัวจริงครับ
เลี้ยวๆไหมครับมันบ่คือตัวแท้
เทียบกับขาผมแล้วกัน
ท่านมีคนวัดขาจากเที่ยวบ่เสียเท่าใด
ครับไม่เคยวัดสักทีครับ
โอ
ตอนนั้น้
พี่น้องเบิ่งดู
ติวเตอร์ไปจับขามันเตะเอา
แต่ว่าหน้าตาหน้าฮักคุณดีเนาะอาเซียเนาะคุณ
ครับ
เบิ่งความร้อนเราเอากัน
คือเป็นไฟใหญ่ที่มีอุดมทัศนีด้วยก็คือมีจุดมีตาแต้มแก้มจ้ำอ่องคอครบเลยนะครับ
อ๋อ ครับ เนี่ยครับเบิ่งพี่น้องครับเบิ่งดู
คือปกติเราจะไม่ค่อยเห็นไฟใหญ่ที่มันมีอ่องมีจุดแต้มอะไรครบอย่างนี้ครับ
อ๋อนี่ครบเลยตามตำราควายไทยที่เพิ่นวานบ่เสีย
ครับ ตัวนี้ก็คือตามตำราควายไทยเลยแล้วก็
ครับ
มีฝันตกสวาบเขาเรียกฝันอู่ข้าวอู่น้ำ
ขวัญ โอ้ฟันอุข้าวอุนะ
เท่าที่ผมเลี้ยงควายผมก็ไม่ค่อยได้เห็นมีนะครับ
โอ้นี่ยุคมองนี่แสดงว่าควรดี
ครับ อันนี้คือควายดีควายเก่าควายโบราณจริงๆ
นานครับ แต่ว่าตอนนี้ที่อาเซียเป็นทันเริ่มทับบ่ครับเนี่ย
ตอนนี้ ไม่ค่อยได้ทับจริงครับมีแต่ทับ ควายพวกกันอย่างเดียวตอนนี้ก็ต้องรออีกสักระยะหนึ่งผมทำน้ำเชื้ออยู่ตอนนี้
อ๋อ ครับ แต่ว่าทับน้ำเชี่ยขายโยเป็นบ่ครับ
น้ำเชื้อผมขายอยู่ชุดละ 5,000 12 หลอดครับ
12 หลอด 5,000
50 หลอดขึ้นไป ก็หลอดละ300
ครับนี่ผู้ใดสนใจเจ้าตะวันฉายเนาะอาเซียเนาะ
ครับ
รายละเอียดต่างๆพี่น้องก็ คอยถามมาเบิ่งนำเราเด้อครับโทรสอบถามเด้อครับเด้อพี่
ก็ คือควายตัวเนี้ยผมอยากให้คนมาดูตัวจริงครับ
ครับ
เพราะว่าถ้าเกิดเห็นในรูปเขาอาจจะดูไม่ใหญ่มากแต่ถ้าดูตัวจริงผมว่าฟันน้ำนมผมก็ไม่เค้ยเจอตัวขนาดนี้นะผมเล่นควายมาหลายปีก็ไม่เคยเจอ
ครับ โอ ตอนนี้สูงเท่าใดก็อาเซียนี่
ประมาณผมว่าประมาณ163ไม่น่าจะขาดนะครับ
163เบิ่งพี่น้องเบิ่งยิ้มไม่เบิ่งพร้อมพี่น้อง
ฟันน้ำนม ครับ
ไว้ดิรอเราล่างใหญ่รูปรอเอาการเนาะอาเซียเนาะบึกบึนเลยครับพี่น้องต้องมาเห็นด้วยตัวเองนะพี่น้อง
ครับ
แต่ว่ากล้องผมเวลาถ่ายควายมันเป็นอย่างคือมันเลี้ยวไปเลยพี่น้อง มันเป็นโทรศัพท์มันปรับซูมอัตโนมัติดี
ต้องมาดูตัวจริงครับควายตัวนี้
ก็ครับเบื้องหน้าตาคักๆพี่น้อง
หน้าตาเขา เป็นควายหน้าตาตีๆ เชื่องเชื่องครับ
ครับหน้าแสน
นิสัยไม่ดุร้ายครับตัวนี้คือเชื่อง
ครับหน้าแสนโลดีเนาะอาเซียเนาะวนเนาะ
ครับ เชื่องครับนิสัยดีตะวันฉายไม่ดุครับ ไม่เคย ดุกับคน
เกิดอยู่น้ำเจ้าเล่นบ่เสียเนี่ย
ตัวนี้ผมได้มาจากเสี่ยเบิร์ตสอมีสุวรรณครับแม่พันธุ์ก็อยู่กับเสี่ยเบิร์ตสอมีสุวรรณแม่ไม้ทอง
โอ้ ครับ เอามาแต่น้อยๆมันติ
ก็น้องชายก็คือไม้เอกที่ ฟาร์มวิไลฟาร์มซื้อไป2.4 ล้านครับ
โอ้ <laughs> ควายต
น้องัชาย
วละ 2 ล้าน 4
ตัวนี้ครับ
แต่ว่าตัวนี้อาเซียบ่ขายดอกมันบ่
ตัวนี้ไม่ขายครับอยู่กั้นไปเรื่อยๆครับ
โอ ครับ
สัญญาใจไว้ว่าจะเลี้ยงไป ตลอดนะครับคู่นี้
อ๋อ ครับ เอาพี่น้องบัดนี้เบิ่งพ่อพันธุ์ดังของฟาร์มอาเซียแล้วบัดนี้สิพาไปเบิ่ง ตัวแม่พันธุ์ที่โด่งดังกันบ่อาเซียบัดนี้
ครับ
เอาครับคลิปนี้ผู้ใดฝากผู้ใดมักก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในเด้อครับเพื่อพ้อกันคลิปต่อไปครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
ฮัลโหลครับ